สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JANG ENJOY แต่ก่อนจะไปรับฟังเรื่องราวสนุกๆ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อรับข่าวสารจากช่องด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอนำเสนอเรื่องเสน่ห์เล่ห์ร้าย ตอนที่ สิบแปด เกมวัดใจ ทันทีที่รถของวีรวิทย์แล่นเข้ามาจอด คนที่ออกไปรอหน้าบ้านอย่างกระวนกระวายเพราะติดต่อชายหนุ่มไม่ได้ก็ถึงกับทำอะไรไม่ถูก ด้วยกลัวว่าเขาจะไปร้านอาหารตามนัดจนเจอกับแอมิกาเข้า เมื่อเห็นชายหนุ่มลงมาจากรถและเดินเข้ามาด้วยสีหน้าขรึมๆผิดจากปกติ ก็ทำเอาหัวใจของนันพัฒน์หล่นวูบลงแทบเท้า หากหญิงสาวก็ทำใจดีสู้เสือกลั้นใจเอ่ยถาม ฉันโทรหาคุณตั้งหลายรอบแต่คุณไม่รับ คุณไปร้านอาหารมาหรือเปล่า ไป ชายหนุ่มตอบเสียงชัดเจน ทำเอาคนถามตกใจหน้าซีดเผือด เมื่อเห็นคนตัวเล็กเครียด วีรวิทย์จึงอาศัยช่วงที่เธอยืนสงบนิ่งที่สุด เกี่ยวเอวบางเข้ามาใกล้ชิด ก่อนจะอุ้มร่างบางขึ้นมาด้วยแขนข้างเดียว ราวกับอุ้มเด็กน้อยก็ไม่ปาน นันพัฒน์กระพริบตาปริบๆอย่างสับสน วางมือทั้งสองข้างไว้บนไหล่กว้างอย่างจับต้นชนปลายไม่ถูก คิ้วเรียวสวยทั้งสองข้างขมวดเข้าหากันอย่างไม่เข้าใจ ก่อนที่หญิงสาวจะเบิกตากว้างอย่างตกใจ เมื่อจู่ๆคนที่อุ้มเธออย่างไม่มีปี่มีขลุ่ยก็เลื่อนใบหน้าเข้ามาใกล้ ก่อนจะคลึงหัวคิ้วด้วยจูบนุ่มนวลจนปมค่อยๆคลายออกอย่างช้าๆ พลันนันพัฒน์ก็ลืมสิ้นทุกความกังวล เหลือไว้เพียงเสียงหัวใจที่เต้นโครมคลามแทบจะทะลุออกมาจากอก มือนุ่มทั้งสองข้างขยุ้มสูทสุดหรูของชายหนุ่มจนยับย่น ก่อนจะคลายออกเมื่อใบหน้าหล่อเหลาถอนออกไป ผมไปที่นั่นเพราะคิดว่าคุณจะแต่งตัวสวยๆไปรอ แต่พอไม่เห็นคุณไปก็เลยกลับมาทันที ทำไมคุณถึงไม่ไปล่ะน้องหนู ทั้งที่คุณเป็นคนนัดผมแท้ๆ ชายหนุ่มเอ่ยถามเสียงจริงจัง ขณะที่ใบหน้าหล่อเหลาห่างจากหญิงสาวไม่ถึงเซนติเมตรด้วยซ้ำ เมื่อสติกลับคืนมา นันพัฒน์จึงพยายามดิ้นรนหนีจากอ้อมกอดอบอุ่นของเขาทันที ปล่อยฉันลงก่อนสิ อึดอัดจะแย่แล้ว ไม่ปล่อย ตอบผมมาก่อน เขากอดกระชับร่างบางแน่นอย่างยืนยันในคำพูด ทำเอาคนอยากหลุดจากพันธนาการถึงกับอ่อนใจ ยอมตอบออกมาแต่โดยดี ฉันไม่มีชุดสวยๆอย่างที่คุณต้องการ ก็เลยเปลี่ยนใจไม่ไป แต่ฉันก็โทรไปบอกคุณแล้วนะ คุณไม่รับสายเอง จะมาโทษฉันไม่ได้ ทีนี้ก็ปล่อยฉันลงได้แล้ว ท้ายประโยคนันพัฒน์มองคนอุ้มด้วยสายตาเอาเรื่อง ทว่ากลับไม่ทำให้วีรวิทย์สะทกสะท้านเลยแม้แต่น้อย ชายหนุ่มมองหญิงสาวแล้วอมยิ้มเหมือนดีใจ ทำเอานันพัฒน์มองอย่างงุนงง คุณรู้ไหม คนที่รักกันมักจะใจตรงกันเสมอ และคนที่มีความรักก็มักจะคิดเข้าข้างตัวเองได้อย่างมีความสุขที่สุด พูดอะไรของคุณ ปล่อยฉันลงเดี๋ยวนี้ ไม่ปล่อย วีรวิทย์ยืนยันก่อนจะอุ้มร่างบางเข้าไปในบ้านอย่างหน้าตาเฉย ท่ามกลางสายตาของสายลับเฉพาะกิจอย่างปิ่นที่ตัวบิดไปมาจนแทบขาดเพราะความเขินแทนหญิงสาว พักนี้คุณวิทย์อยู่ติดบ้านค่ะคุณวิว พอกลับมาถึงบ้านก็คลุกอยู่กับคุณน้องหนูตลอดเวลา แถมเมื่อกี้ยังจู๋จีกันน่ารักน่าชังเลยค่ะเอ้ย ปิ่นเขิน พูดแล้วปิ่นก็เผลอบิดเสื้อยืดของตัวเองเพื่อระบายความเขิน ฟังแล้ววิราราชก็แทบหลุดขำออกมา เพราะขำปิ่นที่ทำท่าทางเขินอาย ราวกับเป็นคนไปจูจีกับพี่ชายของเธอซะเอง <laughs> ปิ่นนี่ก็จริงๆเลย แต่ยังไงก็ดูไว้เรื่อยๆล่ะ แล้วโทรมารายงานฉันใหม่ ได้ค่ะ ปิ่นรับคำยิ้มยิ้มพลางมองตามสองหนุ่มสาวที่อุ้มฟัดกันเข้าบ้านอย่างอยากรู้ เวลาเดียวกัน แอมิกานอนมองช่อดอกไม้ทั้งหมดที่คิดว่าวีรวิทย์ส่งมาให้อย่างภูมิใจ โดยเฉพาะช่อล่าสุดที่เขาหอบมาให้กับมือ มันช่างเป็นเรื่องน่าเหลือเชื่อจริงๆ หญิงสาวคิดไปไกลถึงขั้นแต่งงานอย่างเพ้อฝัน ก่อนจะถูกปลุกให้ตื่นด้วยเสียงเคาะประตูของมารดา มีอะไรคะแม่ แอมกำลังมีความสุขเชียว หญิงสาวบอกอย่างอารมณ์ดี เอมอุราจึงมองช่อดอกไม้อย่างภูมิใจ ในที่สุดแกก็รู้จักคิดได้นะเฮียแอม คุณวีรวิทย์คนนี้น่ะ ทั้งรวยทั้งหล่อ จับให้อยู่หมัดเลยนะลูก <laughs> เรื่องนั้นมันแน่อยู่แล้วค่ะแม่ ดูสิคะ เขาส่งดอกไม้ให้แอมทุกวัน อีกไม่นาน เขาต้องขอแอมแต่งงานแน่ๆ แม่เตรียมหาฤกษ์หายามได้เลย คนเป็นลูกบอกอย่างมั่นใจ ก่อนจะเอ่ยถามอย่างแปลกใจเมื่อมารดามาเคาะห้องเธอกลางดึก แล้วแม่มาหาแอมมีอะไรเหรอคะ เอมอุรายิ้มกลิ่มก่อนจะตอบ ฉันก็เห็นแกชอบกลับบ้านดึกๆดื่นๆ แถมมีผู้ชายมาส่งบ้านด้วย เลยกลัวว่าแกจะไปคว้าไอ้พวกแมงดาที่ควงควงอยู่มาทำพันนะสิ แต่เห็นแกคบกับเจ้าของสายการบิน ฉันก็โล่งใจ ไม่ต้องห่วงหรอกค่ะแม่ ผู้ชายคนนี้แอมรักจริง ไม่มีวันปล่อยให้หลุดมือเป็นหนที่สองแน่ แอมมิกาบอกอย่างหมายมั่น ก่อนจะมองช่อดอกไม้ในมืออย่างลำพองใจ เมื่อถูกอุ้มมาจนถึงห้องนอน ร่างบางที่ดิ้นรนมาตลอดก็ถูกปล่อยลงแต่โดยดี แต่ก่อนที่หญิงสาวจะทันได้ตั้งตัว คนชอบจู่โจมก็ดึงเธอเข้ามากอดดื้อๆ ทำเอานานาพัฒน์ถึงกับตกใจ ยืนทื่อเป็นโคลนนิ่งให้เขากอดอย่างคิดอะไรไม่ออก ชายหนุ่มค่อยๆกระชับอ้อมแขนราวกับจะปลอบโยนอย่างไรอย่างนั้น ส่งผลให้น้ำตาของคนถูกมอบความอบอุ่นคลอเบ้าออกมาอย่างไม่ทราบสาเหตุ นันพัฒน์ยืนนิ่งด้วยสีหน้าสับสน ไม่อยากเชื่อเลยว่าแค่อ้อมกอดของเขาเพียงอย่างเดียว จะสามารถดึงเอาความอ่อนแอที่เธอซ่อนไว้จนลึกออกมาได้อย่างง่ายดายขนาดนี้ ฉันขอโทษ เสียงแผ่วเบาเอ่ยออกมาโดยไม่รู้ตัว วีรวิทย์จึงยิ้มออกมาอย่างเข้าใจในความหมาย หากชายหนุ่มกลับทำเป็นไขสือแกล้งไม่รู้เรื่อง ขอโทษผมเรื่องอะไร เรื่อง เปล่า เอ่อ เรื่องที่ฉันผิดนัดคุณไง ฉันรู้สึกผิด หญิงสาวอ้าง ไม่ต้องรู้สึกผิดหรอก แค่คุณเป็นห่วงความรู้สึกผม แค่นี้ก็พอแล้ว ชายหนุ่มบอกก่อนจะมองดวงตากลมโตของคนตัวเล็กอย่างมีความหมาย เมื่อสองสายตามองสบกัน ต่างฝ่ายต่างก็ตกอยู่ในภวังค์ ชายหนุ่มเผลอโน้มหน้าลงไปใกล้อย่างเคลิบเคลิ้ม แต่ก่อนที่จะเกิดอะไรขึ้น นันนภัสก็เหมือนจะได้สติ หญิงสาวรีบดันแผลงอกแกล่งออกอย่างตกใจ ฉัน ฉันง่วงแล้ว ว่าแล้วคนง่วงก็รีบเอี้ยวตัว เดินเร็วๆเข้าไปบนเตียง ก่อนจะตลบผ้านวมขึ้นมาคลุมถึงคอแล้วหลับตาลงอย่างรวดเร็ว คนที่จูบค้างตึงกลางอากาศจึงยิ้มขันท่าทางตกใจของเธอ ชายหนุ่มเดินผิวปากอารมณ์ดีไปทั่วห้อง ก่อนจะแกล้งสลัดอาภรณ์ออกทีละชิ้นอย่างไม่รีบร้อน ทำเอาคนแกล้งหลับอดลืมตาขึ้นมาดูไม่ได้ แต่พอเห็นร่างสูงยืนเปลือยเปล่าอยู่หน้ากระจกก็ทำเอานันนภัสแทบกรีดร้อง โชคดีที่เอามือปิดปากไว้ได้ทัน ไม่เช่นนั้นเขาคงรู้แน่ว่าเธอแอบดู หญิงสาวรีบหลับตาปี มือไม้สั่นอย่างไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิต แม้จะใช้ชีวิตร่วมชายคา ร่วมเตียง หรือแม้กระทั่งใช้ผ้าห่มผืนเดียวกัน แต่ก็ไม่เคยมีสักครั้งที่วีรวิทย์จะประเจิดประเจ้อเหมือนวันนี้ หลับแล้วเหรอคุณ วีรวิทย์แกล้งถาม เมื่อเห็นเปลือกตาบางที่หลับสนิท พยายามขมิบอย่างเห็นได้ชัด หลับแล้ว คนหลับตอบกลับทันควัน ก่อนจะตกใจจนเผลอตบปากตัวเองที่เผลอไปตอบคนเจ้าเล่ห์เข้า ยิ่งได้ยินเสียงหัวเราะในลำคอของวีรวิทย์ นันนภัสก็ยิ่งอยากจะกลั้นหายใจให้รู้แล้วรู้รอด อายชะมัดเลย ไอ้ผู้ชายกะล่อน รู้ทั้งรู้ว่าเรายังไม่หลับ ยังจะถามอยู่ได้ เมื่อเสียงของคนเจ้าเล่ห์เงียบไป คนแกล้งหลับแต่ไม่ค่อยจะเนียนเท่าไหร่ จึงค่อยๆลืมตาขึ้นมาทีละข้าง ก่อนจะเป่าลมปากเมื่อเห็นว่าเขาเข้าไปในห้องน้ำแล้ว หญิงสาวนอนมองเพดานฟังเสียงหัวใจเต้นของตัวเองอย่างประหลาดใจ ยิ่งนึกถึงอ้อมกอดของชายหนุ่มก็ยิ่งสับสน นันนภัสเคยคิดว่าเธอเข้มแข็งมากพอและไม่หวั่นไหวกับอะไรง่ายๆ ทว่าเหตุใดกลับรู้สึกเหมือนเขาเป็นคนแรกที่เข้าใจเธอ ทั้งที่เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเธอกำลังเผชิญกับอะไร และรู้สึกเจ็บปวดแค่ไหน ไหนบอกหลับแล้วไง วีรวิทย์ถามเสียงกวนๆ ทำให้คนที่ไม่รู้ตัวว่าชายหนุ่มออกมาจากห้องน้ำแล้วถึงกับสะดุ้ง ก่อนจะเบิกตากว้างอย่างตกใจ เมื่อคนที่ส่งเสียงถาม ใส่เพียงบ็อกเซอร์สีดำตัวเดียว และผ้าขนหนูผืนเล็กคล้องคอเพื่อรองน้ำที่หยดจากเส้นผมอันเปียกปอน เมื่อเห็นคนแกล้งหลับมองตนอย่างช็อกช็อกวีรวิทย์ก็นึกสนุก แกล้งสะบัดผมไปมาสองสามครั้ง ก่อนจะใช้ผ้าขนหนูซับจนหมาด แล้วจึงนำไปพาดตากไว้ราวเล็กข้างตู้เสื้อผ้า จากนั้นร่างแกร่งก็เดินเพ่นพ่านไปทั่วห้องจนผมแห้ง กระนั้นนันนภัสก็ยังไม่หายท่าทางช็อก มองชายหนุ่มตาค้างพลางอ้าปากหวอ ทำเอาวีรวิทย์แทบหลุดขำท่าทางตลกตลกของเธอ อึ้งละสิ หุ่นผมน่ากินก็บอกมาเถอะ ไม่ต้องเกรงใจหรอก คนหลงตัวเองแกล้งทิ้งตัวลงนั่งบนเตียงทำเอาคนอึ้งสะดุ้งโหยงอย่างตกใจ ฉัน เอ่อ ไม่ ไม่ ทำไมคุณแต่งตัวน่าเกลียดแบบนี้ นันพัฒน์ถามหน้าแดง เสมองไปทางอื่นอย่างไม่กล้าดู คนขี้แกล้งเห็นสายตาเอาเรื่องของหญิงสาว มองไปที่ตู้เสื้อผ้า จึงขยับกายไปนั่งตรงนั้น นันพัฒน์จึงไม่กล้าหลบเลี่ยงอีกแล้ว เฮ้อ อากาศวันนี้มันร้อน วีรวิทย์บอกเสียงยานคาง มองคนกระดากอายอย่างกวนๆ นันพัฒน์ไม่รู้จะทำอย่างไรจึงหันรีหันขวาง รีบคว้ารีโมทเครื่องปรับอากาศมาลดอุณหภูมิห้อง แล้วซุกตัวเข้าไปในผ้าห่มผืนใหญ่แสนอบอุ่นอีกครั้ง สิบเจ็ด องศา คราวนี้คงไม่ร้อนแล้วแน่ๆ ฉันค่อยๆปรับไล่ระดับให้แล้ว รับรองเครื่องไม่พัง ฉันนอนละ พูดจบหญิงสาวก็หลับตาพลิ้ม คนขี้ร้อนนึกหมั่นไส้ เหลือมองอุณหภูมิห้องอย่างเจ็บใจคนตัวเล็ก ก่อนจะก้มลงมองแขนตัวเอง ซึ่งตอนนี้ตุ่มหนาวผุดขึ้นมาเต็มไปหมด ทว่าชั่วอึดใจสีหน้าหมั่นไส้ก็เปลี่ยนเป็นเจ้าเล่ห์ไวเท่าความคิด เจ้าของร่างแกร่งก็ทิ้งตัวลงนอนข้างนันพัฒน์อย่างรวดเร็ว พลางกางแขนยาวเหยียดซะเต็มเตียง ทำเอาคนโดนผลกระทบถูกแขนหนักๆพาดลงบนตัวถึงกับสะดุ้ง แต่กระนั้นก็ยังแกล้งทำเป็นไม่สนใจ โอ้ย ร้อนจริงๆเลย ทำไมมันนี้มันร้อนแบบนี้เนี่ย ร้อนจริงๆ สิ้นเสียงชายหนุ่มก็หันขวับไปจ้องด้านหลังของหญิงสาวด้วยสายตาเจ้าเล่ห์ ก่อนจะใช้มือเลิกผ้าห่มที่นันพัฒน์ดึงไปห่มคนเดียวออกอย่างช้าๆ โดยไม่ให้คนตัวเล็กรู้ตัว กว่าหญิงสาวจะรู้ว่าคนขี้ร้อนกำลังสอดตัวเข้ามาหลบความหนาวใต้ผ้าห่มผืนเดียวกัน คนเจ้าเล่ห์ก็ใช้แขนขาทั้งสองข้างล็อกตัวหญิงสาวเอาไว้ซะแล้ว นันพัฒน์เบิกตากว้างก่อนจะดิ้นรนหนีจากอ้อมกอดอย่างสุดตัว อยู่ๆก็หนาวขึ้นมาซะงั้น สงสัยว่าผมจะไม่สบาย คุณว่าตัวผมร้อนไหมน้องหนู เขาเอ่ยถามเสียงอ้อน แต่จมูกคมกลับซุกที่ซอกคอขาว ราวกับจะสะกดจิตนันพัฒน์ให้หยุดนิ่ง หญิงสาวแทบลืมหายใจ เมื่ออวัยวะทุกส่วนไม่สามารถขยับเขยื้อนได้เลย ทำไมไม่ตอบล่ะน้องหนู ตกลงผมตัวร้อนไหม คนเจ้าเล่ห์แกล้งถามอีกรอบเมื่อเห็นหญิงสาวเงียบไป นันพัฒน์พยายามเรียกสติและรวบรวมกำลังใจสู้กับความจักจี้ที่คอ ตัวเย็น สงสัยอีกไม่นานจะตายเพราะเลือดหมดตัว จองศาลาไว้หรือยัง <laughs> ไม่จำเป็นต้องจอง เพราะในห้องนี้ไม่มีของแข็ง วีรวิทย์บอกอย่างมั่นใจ ก่อนจะซุกใบหน้าลงบนซอกคอขาวอีกครั้ง ทำเอาคนปากดีถึงกับขนลุกซู่ พยายามรวบรวมความโมโหทั้งหมดทั้งมวล กระทุ้งศอกแหลมใส่หน้าท้องแข็งแกร่งสุดแรงเกิด ทำเอาคนมั่นใจถึงกับจุกจนพูดไม่ออก ใบหน้าแดงก่ำ ดวงตาเหลือกโปน ตัวงอเป็นกุ้งโดนน้ำร้อนลวก มองคนตัวเล็กที่กระโดดลงจากเตียงยืนมองคนเจ็บอย่างสะใจ ไง ถึงกับพูดไม่ออกเลยเหรอ <laughs> กระดูกฉันแข็งพอจะทำให้คุณจุกได้ไหมไอ้คนฉวยโอกาส อย่าคิดเข้าใกล้ฉันอีกนะ ไม่งั้นฉันจับคุณทุ่มระเบียงแน่ หญิงสาวชี้หน้าอย่างคาดโทษ ก่อนจะเดินไปปรับอากาศให้เป็นปกติ แล้วลากผ้าห่มและหมอนมาปูที่พื้นอย่างหงุดหงิด คนเจ็บที่เริ่มอาการดีขึ้น จึงได้แต่ปลายสายตามองการกระทำของหญิงสาวอย่างไม่กล้าท้วงติง เมื่อเห็นเธอนอนหันหลังให้ วีรวิทย์จึงหน้าบึ้งทิ้งตัวลงนอนอย่างเซ็งๆ เวลาผ่านไปร่วมชั่วโมง เสียงหายใจสม่ำเสมอของนันพัฒน์ดังแข่งกับเครื่องปรับอากาศ คนนอนไม่หลับอยู่บนเตียงก็เริ่มกระสับกระส่ายไปมา ครั้งแรกที่เขามีนันพัฒน์เข้ามาอยู่ร่วมห้อง เหตุผลที่ทำให้นอนไม่หลับเพราะไม่คุ้นชิน และก็เกิดความรู้สึกประหลาดจนต้องนอนตาค้างมันทั้งคืน ทว่าทุกวันนี้สิ่งที่ทำให้เขาหลับไม่ลง กลับเป็นเพราะขาดคนตัวเล็กไม่ได้ ทุกวันนี้เขาจะต้องมีเธอนอนกอดอยู่ข้างๆก่อนนอน ไม่เช่นนั้นจะรู้สึกหงุดหงิดอย่างที่กำลังเป็นอยู่ตอนนี้ คนเจ้าเล่ห์ค่อยๆกลิ้งตัวไปชะโงกหน้าดูหญิงสาวว่าหลับดีแล้วหรือยัง เมื่อเห็นนันพัฒน์ไม่รู้สึกตัวจึงยิ้มกลิ่มอย่างพอใจ หย่อนปลายเท้าลงข้างเตียง เดินอ้อมไปอีกฝั่งเพื่อจะอุ้มคนตัวเล็กที่หลับสนิทขึ้นมานอนบนเตียงกับตนทว่าจังหวะที่ชายหนุ่มกำลังวางนันพัฒน์ลงบนเตียงนุ่ม จู่ๆคนที่หลับสนิทก็รู้สึกตัวตื่น หญิงสาวกระพริบตาปริบๆมองใบหน้าหล่อเหลาที่ยิ้มเอาใจอย่างงุนงง ก่อนจะเข้าใจในความหมายของรอยยิ้มนั้น เมื่อเห็นสภาพของตัวเองกำลังถูกลำตัวใหญ่ยักษ์ของวีรวิทย์คล่อมอยู่ ไอ้โรคจิต จะทำอะไรฉันให้ได้เลยใช่ไหม อยากตายนักใช่ไหม อืม หญิงสาวโวยลั่นอย่างโมโหจัด ชายหนุ่มทำอะไรไม่ถูกจึงใช้มือใหญ่ปิดปากบางทันที นันพัฒน์จึงยิ่งดิ้นพร่านมองชายหนุ่มอย่างเอาเรื่อง แม้คำด่าจะไม่สามารถเล็ดลอดออกไปจากปากได้ แต่สายตาก็สามารถสื่อสารคำพูดที่ต้องการด่าได้เป็นอย่างดี ทำเอาวีรวิทย์แทบกุมขมับ เกิดมาก็เพิ่งจะเคยเห็น แค่จะขอกอดเฉยๆยังต้องปล้ำแล้วปล้ำอีกกว่าจะสงบนิ่ง แล้วแบบนี้ชาติไหนจะพัฒนาไปไกลกว่านี้วะเนี่ย เงียบๆนะน้องหนู ใจเย็นๆ ผมไม่ได้คิดจะทำอะไรมากไปกว่ากอด คุณก็รู้นี่ว่าผมนอนกอดคุณทุกวัน ถ้าไม่ให้ผมกอด ผมนอนไม่หลับหรอก เห็นใจกันบ้างสิ ชายหนุ่มยอมสารภาพเสียงอ่อย หญิงสาวพยายามแกะมือหนาออก แต่เมื่อเห็นว่าเธอมีทีท่าที่สงบลง วีรวิทย์จึงยอมปล่อยแต่โดยดี แต่ก็ไม่วายใช้สายตาอ้อนวอนส่งไปให้หญิงสาว ผมเริ่มขาดคุณไม่ได้แล้วน้องหนู ผมพูดจริงๆนะ ฉันไม่มีวันเชื่อคำพูดของผู้ชายกะล่อนอย่างคุณ หญิงสาวบอกเสียงแข็งมองวีรวิทย์ตาขวาง ตรงข้ามกับข้างในที่ใจอ่อนลงมากเมื่อได้ยินเขาสารภาพแบบนั้น วีรวิทย์ยังคงใช้สายตาอ้อนวอนทว่าก็ไม่สำเร็จ โดนหญิงสาวผลักออกอย่างแรงก่อนที่นันพัฒน์จะลงไปนอนที่พื้นตามเดิม หญิงสาวตัดสินใจนอนตะแคงข้างหันหลังให้ชายหนุ่ม เพื่อที่จะซ่อนความรู้สึกอ่อนไหวที่ตัวเองมีต่อเขาทว่าวีรวิทย์กลับไม่ละความพยายามง่ายๆ เมื่อใช้เสียงอ้อนวอนไม่สำเร็จ ชายหนุ่มจึงจำต้องสารภาพความรู้สึกออกไปจนหมดเปลือก ไม่อย่างนั้นคืนนี้เขาคงนอนไม่หลับเป็นแน่ คุณเป็นคนที่เชื่อว่าความรักมีอยู่จริง แต่คุณกลับไม่เชื่อมั่นในความรักเลยสักนิด ต่างจากผมที่แม้จะคิดว่าความรักเป็นเรื่องไร้สาระ แต่ผมก็เชื่อในนิยามของคำว่ารัก ชายหนุ่มเงียบไปชั่วอึดใจ หากสายตาคมยังจ้องนิ่งอยู่ที่แผ่นหลังบาง ก่อนจะพูดต่อ ผมเชื่อว่าความรักมีกระแสบางอย่างที่ทำให้คนสองคนใจตรงกัน รู้สึกอย่างเดียวกัน รู้ใจกัน แต่ด้านลบของความรักก็คือทิฐิ ที่มักจะทำให้คนสองคนทำอะไรที่ตรงข้ามกับหัวใจ ผมเชื่อว่าคุณรู้ว่าผมคิดยังไงกับคุณ น้องหนู และก็พอจะมองออกว่าคุณก็รู้สึกไม่ต่างกัน ผมเข้าใจแบบนี้ ผิดหรือถูก ชายหนุ่มถามออกไปตรงๆ ทำเอาคนนอนฟังนิ่งอึ้ง พลันแววตาก็หม่นลงเมื่อนึกถึงคำพูดของมารดา ผู้ชายมันก็เลวเหมือนกันหมด จำเอาไว้นะน้องหนู ก่อนจะรักใครต้องดูให้ดี เพราะบางที คนที่เราคิดว่าดีแล้ว ยังทำร้ายหัวใจของเราได้ เหมือนพ่อของน้องหนู คุณเข้าใจผิดแล้วล่ะ ฉันไม่เคยคิดอะไรกับคุณเลย นิยามความรักของคุณ มันผิดถนัด พูดจบ นันพัฒน์ก็หลับตานิ่งอย่างไม่สนใจอะไรอีก วีรวิทย์จึงตัดสินใจกระโดดลงจากเตียงอีกรอบ ก่อนจะนั่งยองๆลงตรงหน้าของคนแกล้งนอนหลับ ตื่นขึ้นมาพูดใหม่ จ้องตาผม พูดจบชายหนุ่มก็ดึงร่างบางให้ลุกขึ้นมาจ้องตาทันที นันพัฒน์ตกใจมองชายหนุ่มอย่างกลุ่นโกรธ ฉันไม่เคยคิดอะไรกับคุณ ชัดพอหรือยัง หญิงสาวบอกเสียงแข็ง สายตาเย็นชาจ้องวีรวิทย์ไม่ยอมหลบตามที่เขาต้องการ ทว่าชายหนุ่มกลับมองอย่างไม่เชื่อ และโดยที่หญิงสาวไม่คาดคิด จู่ๆมือหนาทั้งสองข้างก็จับหน้าเธอนิ่ง นันพัฒน์มองคนตรงหน้าอย่างตกใจ เบิกตากว้างขึ้นเมื่อใบหน้าหล่อเหลาโฉกลงมาอย่างรวดเร็ว อืม หญิงสาวพยายามดิ้นหนีแต่ก็ไม่สำเร็จเพราะถูกมือหนาล็อกศีรษะเอาไว้ วีรวิทย์จูบอย่างเอาเป็นเอาตายราวกับจะสั่งสอนให้เธอยอมรับสักที ก่อนที่รสจูบอันเผ็ดร้อนจะค่อยๆเปลี่ยนเป็นอบอุ่นและอ่อนหวาน ตรึงความรู้สึกของนันพัฒน์ให้นิ่งอึ้งอยู่หลายนาที คนตัวเล็กกระพริบตาปริบๆอย่างสับสน เหตุใดหญิงสาวจึงรู้สึกอบอุ่นอย่างประหลาด และแทบอยากจะร้องไห้ออกมาอย่างไม่ทราบสาเหตุ วีรวิทย์ทำให้เธอรู้สึกราวกับเขาเข้าใจเธอ ทำให้หญิงสาวต้องขัดแย้งกับความรู้สึกภายใน และไม่เข้าใจว่าเขาจะมาเข้าอกเข้าใจอะไรเธอ เขาไม่ได้รู้จักเธอดีไปกว่าแอร์โฮสเตสที่ทำงานใช้ทุน หญิงสาวรู้สึกสับสนอย่างหนัก ก่อนที่ความสับสนจะค่อยๆเลือนหายไป พร้อมกับคำปฏิเสธเสียงแข็งที่บอกว่าไม่รู้สึกใดๆกับเขา นันพัฒน์แทบไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่ากำลังจูบตอบชายหนุ่มอย่างที่ไม่เคยทำมาก่อนในชีวิต เมื่อวีรวิทย์ถอนจูบออกไปอย่างอ่อนโยน ก็ทำเอาคนตัวเล็กน้ำตาคลอเบ้าอย่างพ่ายแพ้ คนที่ไม่มีความรู้สึกใดๆต่อกัน เขาไม่จูบตอบกันได้อย่างลึกซึ้งแบบนี้หรอกนะ แม้แต่ผมเองที่เคยจูบผู้หญิงมานับไม่ถ้วน ผมยอมรับกับคุณตรงนี้เลยนะ ว่ามันไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน พูดจบชายหนุ่มก็ใช้นิ้วมือ เช็ดน้ำตาออกจากแก้มใสให้หญิงสาวอย่างอ่อนโยน ผมไม่รู้ว่าคุณมีอดีตฝังใจยังไงกับความรัก แต่ขออย่าเอามาตัดสินปัจจุบันได้ไหม ผมอยากเห็นคุณมีความสุขนะน้องหนู ผมอยากยืนข้างๆคุณ นันนภัสมองชายหนุ่มน้ำตาคลอเบ้า ทว่าก็สับสนเกินกว่าจะยอมรับอะไรกับเขาในเวลานี้ หญิงสาวหลับตานิ่งชั่วอึดใจ เช็ดน้ำตาทิ้งอย่างลวกๆ ก่อนจะตัดสินใจย้ายขึ้นไปนอนบนเตียงนิ่งๆตามเดิม เพียงเท่านี้วีรวิทย์ก็ยิ้มออกมาอย่างมีความหวัง เชื่อว่าปมความรักในใจของหญิงสาวคงมาจากผู้เป็นพ่อบังเกิดเกล้าที่เลี้ยงลูกแท้ๆไม่ต่างจากคนรับใช้ สิ่งที่เธอเจอมามันคงหนักหนาสาหัสมากพอที่จะทำให้หญิงสาวเจ็บปวดขนาดนี้ ชายหนุ่มมองตามร่างเล็กอย่างเข้าใจ ก่อนจะคว้าผ้าห่มขึ้นมาห่มให้เธอ แล้วสอดกายเข้าไปนอนใต้ผ้าห่มผืนเดียวกัน ผมขอกอดคุณนะ ผมนอนไม่หลับ วีรวิทย์แกล้งทำเสียงทะเลนเพราะไม่อยากให้หญิงสาวจมกับความเครียดมากเกินไป ก่อนจะออกแรงดึงร่างบางเข้ามากอดเหมือนทุกคืน พร้อมหลับตาลงอย่างโล่งใจที่ได้พูดสิ่งที่ค้างคาใจออกไปสักที